นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องหนังสือ Further Along the Road Less Travelled The Unending Journey Towards Spiritual Growth ของ M. Scott Peck เหมือนหนังสือเล่มนี้จะเป็นส่วนต่อขยายของ Road Less Travel อีกเล่มหนึ่งที่จะเป็นการเสริมสร้างให้หนังสือเล่มเดิมนั้นสามารถไปต่อได้ในช่วงนี้เหมือนผมจะเห็นหนังสือแปลเนี่ยเยอะพอสมควรเลยแล้วคนแปลก็เลือกที่จะแปลหนังสือเล่มนี้แน่นอนหนังสือเล่มนี้มักจะเป็นหนังสือที่มันจะช่วยฮีลใจเราถ้าเราเลือกที่จะอ่านมันแต่ถ้าเราไม่ได้สนใจมันมันก็ไม่ได้มีความสำคัญอะไรกับเราเลยแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าเราทุกคนควรจะอ่านหนังสือเล่มนี้มีเพียงเหตุผลเดียวนั่นก็คือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเกิดมาเพื่ออะไรและเราตายไปเราจะไปไหนเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไม่รู้อะไรเลยเราเกิดมาเป็นเพียงแค่คนคนหนึ่งที่เกิดบนโลกใบนี้แล้วก็ตายจากโลกนี้ไปโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยมันจะเสียชาติเกิดหรือเปล่านี่คือสิ่งที่ผมตั้งคำถามขึ้นมาแต่ไงแล้วก็ตามหนังสือเล่มนี้ไม่ได้เพียงแค่บอกว่าเรานั้นคือใครจิตวิญญาณของเราความสุขความทุกข์รวมไปถึงความดีความชั่วแต่เขาจะบ่งชี้ไปว่าสิ่งที่เขาเป็นนักจิตบำบัดเป็นการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินเพราะเขานั้นได้รับเคสมามากมายเขานั้นได้สนใจเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่ามีเคสบางเคสที่ทำให้เขาได้ฉุกคิดในเรื่องบางเรื่องและแน่นอนว่าการที่เราจะมีความคิดที่ไปต่อได้มันก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ในสิ่งที่เราคิดแล้วก็ปรุงแต่งนั่นเองผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าทางที่ผู้คนน้อยคนที่จะเดินไปถึงนั่นคือทางของคนที่ไม่สนใจผู้คนรอบข้างถ้าเกิดสมมติเราสนใจผู้คนรอบข้างมากเกินไปไม่ว่าจะเป็นคำวิจารณ์คำดูถูกคำชมเชยเราไม่ได้เดินทางนี้อย่างแน่นอนการเดินทางอันไกลโพ้นเนี่ยมันต้องมีความเด็ดเดี่ยวอย่างยิ่งเราจำเป็นจะต้องเสริมสร้างศักยภาพของตัวเราเองด้วยความเชื่อมั่นว่าวันนี้เราต้องไปยังจุดจุดนี้เท่านั้นมันไม่มีวันอื่นอีกแล้วมันต้องมีวันนี้เท่านั้นที่เราต้องเดินไปและเราก็รุดหน้าไปยังทางนั้นที่เราตั้งใจนี่หรือเปล่าจึงเรียกว่าวิถีชีวิตที่เราเลือกเดินแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราประสบพบเจอปัญหาอย่างเช่นปัญหาทางจิตทางใจวันนี้เรารู้สึกอ่อนล้าอ่อนแรงเราไม่ได้ไปไหวเหมือนสิ่งที่เราเคยเป็นมาร่างกายเราเริ่มถดถอยจิตใจเราเริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงที่เราจะเดินต่อไปได้อีกเราพบเจอประสบการณ์มากมายที่มันบอกเราว่าเฮ้ยชีวิตมันมีอยู่แค่นี้จริงๆเหรอมันมีมากกว่านี้หรือเปล่าและสิ่งที่เราเลือกเดินต่อไปนี้มันเป็นสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงๆหรือเปล่าหรือเราก็ยังตั้งคำถามเหมือนเดิมว่ามัน ไม่ควรจะเกิดขึ้น หรือว่ามันจะต้องเป็นแบบสิ่งที่ดีกว่านี้ ยิ่งใหญ่กว่านี้ มากมายกว่านี้ สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องร่วมตั้งคำถามมันขึ้นมา แล้วหาคำตอบ ยังไงแล้วก็ตาม หนังสือเล่มนี้มีคำตอบให้กับเราทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนแบบไหนก็ตาม การเดินทางด้วยจิตวิญญาณอาจจะมีวันสิ้นสุด แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องรู้หนทางของตัวเองเอาไว้บ้าง ผมคิดว่ากิมมิคของหนังสือเล่มนี้ก็คือ เราได้รู้จักตัวเองผ่านแง่มุมต่างๆ แน่นอนเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่ประสบพบเจอคนคนหนึ่ง ย่อมมีความแตกต่าง แต่คนเขียนคนนี้เขาพยายามจะให้เราเล็งเห็นว่า ถึงแม้เราจะมีความแตกต่างในเรื่องราว แต่เหตุผลในการเจอในการมีชีวิตอยู่ รวมไปถึงในการหมุดหมายไปยังทิศทางใดทิศทางหนึ่ง ย่อมเหมือนกัน เฉกเช่นเดียวกัน ไม่ได้ผิดแผกจากกันเลย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าต่อให้เรามีความสุขในชีวิตมากมายแค่ไหน ต่อให้เราประสบพบเจอปัญหามากมายเพียงใด แต่ถ้าเรายังเชื่อมั่นศรัทธาในเรื่องบางเรื่องอยู่ดี เราก็ย่อมไปตรงนั้นอยู่วันยังค่ำ ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้เราเรียนรู้ว่าจิตวิญญาณนี้ท่องเที่ยวมานานมากแล้ว เราได้เสพ ได้สม ได้เสริม ได้สร้าง ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการและปรารถนาไปทั้งหมดทั้งสิ้นหมดแล้ว เหลือแค่เพียงเรารู้จักตัวเอง เหลือแค่เพียงเรารู้วันนี้เราเกิดมาเพื่ออะไร รู้ว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าไหม เป็นโรควิตกกังวลหรือเปล่า โรคทางจิตโรคทางใจ ตามรู้มันให้เร็วที่สุด รักษามันให้ไว ให้ทันท่วงที นี่แหละจะเป็นหน้าที่ของเราทุกๆคนที่ต้องดูแลและเยียวยาตัวเองจริงๆ ขั้นกว่าของชีวิตคือการเรียนรู้ที่สูงกว่าตัวเราเองในตอนนี้ จงเปิดใจรับพลังและสัญญาณที่ย้ำเตือนว่าตัวเราต้องทำอะไร เมื่อช่วงเวลาหนึ่งนั้นเกิดขึ้นผมเชื่อว่า Higher Self นั้นมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งที่ทำให้มนุษย์ทุกๆคนเนี่ยไปต่อได้อย่างทิศทางที่ใช่ ทุกการตัดสินใจทุกการเลือกเดิน ล้วนแต่บ่งชี้อัตลักษณ์ตัวตนของคุณทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่มีคำว่าบังเอิญบนโลกใบนี้ ไม่มีคำว่าสุ่มเดิน แรนดอมนี่ไม่มีจริงไม่ต้องไปสนใจเลย ทุกครั้งที่คุณเลือก และทุกครั้งที่คุณไม่รู้คุณจะทำอะไร นั่นแหละคุณกำลังเป็นในสิ่งที่คุณควรจะเป็นอยู่แล้ว จิตวิญญาณนั้นกำลังเลือกสรรและเฟ้นหาสิ่งที่เหมาะสมสำหรับคุณที่สุด เมื่อคุณได้เลือกเดิน คุณจงเคารพในการตัดสินใจของตัวเอง เมื่อคุณได้เลือกคบใคร หรือเลิกคบใครไป ไม่ต้องไปใส่ใจว่าคุณจะรู้สึกผิดหรือว่ารู้สึกยินดีไปกับมัน คุณจงรู้สึกเป็นกลางและมองว่านี่คือวิถีของคุณเอง วิธีที่ชัดที่สุดจะต้องไม่มีคำถามเกิดขึ้น เมื่อคำถามเกิดขึ้นปุ๊บ นั่นคือความลังเลสงสัยอีกแง่มุมหนึ่ง นี่คือขั้นกว่าของชีวิต มันไม่ได้เกิดขึ้นจากคำถามอย่างเดียว แต่มันเกิดขึ้นจากความรู้สึกที่ใช่ เมื่อความรู้สึกที่ใช่เกิดขึ้น นั่นแหละเราต้องไปต่อ และมันคือทางที่เราต้องควรเดิน ความรู้สึกที่ขาดหายไป มันมีแนวโน้มที่จะถูกเติมเต็มด้วยการตระหนักรู้ถึงสิ่งที่มีอยู่ พร้อมกับขยายความด้วยสติปัญญาที่สะสมมา เมื่อเราสะสมสติปัญญาในส่วนหนึ่งของชีวิตของเราเอง แน่นอนเราต้องมีเลนส์ที่แตกต่างจากผู้คนทั่วไป สิ่งที่เราหมุดหมายไปยังวันนี้ ต่อไปยังอนาคตนั้น สมควรแก่เหตุหรือเปล่า ยังไงแล้วก็ตามผมก็มีความเชื่อว่าทุกอย่างที่เราเลือกเดิน ไม่มีเขาบังเอิญบนโลกใบนี้ ถึงแม้เราจะเรียนรู้ทุกสรรพสิ่งรอบข้างของเราเต็มหมดเลย แต่เราก็ไม่เคยผิดแผกจากทางที่มันควรจะเป็น เมื่อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกิดขึ้น เราก็แค่เรียนรู้รับรู้ว่านี่คือการเปลี่ยนแปลงของเราเอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาหลังจากนี้เลย เมื่อการเกิดขึ้นหลังจากนี้ เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราต้องตระหนักรู้ว่า เราแค่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราแค่ต้องน้อมรับในสิ่งที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเข้ามา ให้เราแค่รับรู้ว่าการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุดนี้เราอาจจะเหนื่อยล้า เราอาจจะไม่มีแรงที่จะไปต่อ แต่หากว่าเรามีแรงเกิดขึ้นมา โดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นมาจากอะไร จงใช้พลังนั้นให้เกิดประโยชน์สูงที่สุด และเดินหน้าต่อไป ผมไม่เคยบอกให้เราทุกคนไม่ต้องหยุดพัก ไม่จำเป็นต้องเที่ยวเล่นหรือเที่ยวเตะ แต่ผมอยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนเรียนรู้ว่าจิตวิญญาณนี้มีการเดินทางมานานนับไม่ถ้วน และเราก็แค่เรียนรู้ว่าวันนี้เราควรทำสิ่งใด เรียนรู้ตามรู้ตัวเอง ตั้งคำถามในสิ่งที่ควรตั้ง แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเลือกเดิน คำถามนั้นควรจะต้องหมดไป ไม่ควรจะเกิดขึ้นมามากมายเหมือนสมัยก่อน ที่มันจะเป็นการก่อนที่เราจะเลือกเดินนั่นเอง นั่นเป็นเหตุผลที่สำคัญในการใช้ชีวิตว่า ถ้าเกิดสมมติชีวิตเรามันไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่เราตั้งใจเอาไว้ ก็อย่าเพิ่งไปตีอกชกตัว หรือว่าไปหงุดหงิดกับมัน แต่ให้เราโฟลว์ไปกับมันก่อน ทำไปอย่างสิ่งที่โลกนั้นหรือว่าธรรมชาตินี้ยื่นให้กับเรา และเราจะรู้ทีหลังว่าสิ่งที่เราทำนี้มันมีความหมายอย่างไรต่อไป สุดท้ายนี้ทั้งนี้หนังสือเล่มนี้ควรค่าแก่การอ่านอย่างยิ่ง ยังไงแล้วนี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดาที่หาได้ทั่วไป แต่มันคือการตอบคำถามที่คั่งค้างในใจเรา ตัวผมเองนี้ผมมีคำถามมากมาย เหลือคณานับ มันเป็นคำถามที่แน่นอนไม่มีใครสามารถตอบได้โดยส่วนเดียว มันต้องหาข้อมูล รวบรวม สิ่งสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าความเข้าใจ ส่งต่อไปยังจุดที่เรานั้นไม่เคยรับรู้มาก่อนว่ามันคือต้องเป็นแบบนี้หรือเป็นยังไง เมื่อเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นผมก็แค่ตระหนักว่าเราแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้มากที่สุด ในณวันนี้เราเป็นใคร เรียนรู้จากอะไร เราสามารถทำอะไรได้บ้าง รวมไปถึงโรคต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับใจเรา เราจะสามารถ handle หรือรับมือกับมันในวิธีทางใด หากว่าวันนี้เราไม่รู้อะไรเลย ก็ช่างมันไม่เป็นไร แต่ถ้าวันนี้เราเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องรักษายังไง เยียวยามันยังไง จงรักษามันอย่างถูกวิธี และเยียวยามันอย่างถูกต้อง ถ้าเกิดสมมติจิตใจด้านมืดมันแทรกแซงเรา ปล่อยมันไม่เป็นไร ไม่ต้องไปดึงชึง ชีวิตเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีตลอดเวลา แค่เรารู้เราไม่ดีเพราะอะไร แล้วเมื่อไหร่ก็ตามให้เราเจอสิ่งที่ไม่ดี รับมือกับมันอย่างถูกทาง ยอมรับมันให้มันผ่านตัวเราไป ให้มันแทรกซึมในสิ่งที่มันเป็น แต่ยังไงแล้วก็ตามอย่าลืมว่าความดีกับความไม่ดีมันต้องอยู่คู่โลกใบนี้ ตัวเองเป็นแค่สสารที่มีพลังงานมาสอดแทรกเท่านั้นเอง เราเรียนรู้แบบนี้เข้าใจแบบนี้ เราจะรู้ว่าความดีและความไม่ดีล้วนแต่ส่งเสริมและต่อยอดไปทิศทางเดียวกัน วันหนึ่งเราจะเลือกทางแห่งความดีอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นทางเดียวเท่านั้นที่เราจะเข้าใจทุกสรรพสิ่ง ในวันนี้เราไม่รู้ไม่เป็นไร ถ้าวันนี้ยังเลือกทางผิดอยู่ ค่อยๆเกลาตัวเอง อย่าไปบีบบังคับ อย่าไปกดดันตัวเองจนเกินพอดี เพราะเมื่อไหร่ก็ตามให้เราบีบตัวเองเกินไป มันทำให้เราไม่อยากเดินทางนี้อีกต่อไป แล้วการที่เราจะเดินทางความดีแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยในยุคสมัยในอนาคตสืบไป ขอให้เราตั้งใจในการใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเป็นเรื่องยาก เพราะมันมีองค์ประกอบและส่วนประกอบมากมายที่จะประกอบให้เราเป็นสิ่งสิ่งนี้ขึ้นมา ถ้าเราเลือกเดินทางถูกแล้ว จงบอกต่อ เป็นกระบอกเสียงกับผู้คนทั่วไป สร้างความศรัทธากับผู้คน แต่ยังไงแล้วก็ตาม ห้ามหลง ห้ามลืม ประเด็นที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นก็คือ ทุกอย่างเกิดขึ้นแต่เหตุและดับไปเพราะเหตุเท่านั้นเอง ผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ